ก็มีอัน พัฒนากรเพิ่นพามาอันร่วมตัวกันค่ะ วันนี้ก็ตั้งกลุ่มขึ้นตั้งกลุ่มทอผ้าไหมขึ้น ที่แรกก็ก่อน้อยๆหรอกค่ะมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นพ่อแม่พาเฮ็ดแต่โบราณโบราณค่ะ ไหมผ้าไหมนี่พาเฮ็ดตั้งแต่เกิดมาแม่ก็เห็นเลย มันคือมาต่อก่อตั้งกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนี่คือมีพัฒนากรเพิ่นพามา อันเฮ็ดมาตั้งกลุ่มค่ะ ตั้งกลุ่มทอผ้าไหม ที่แรกแต่เริ่มแรกก็แต่นานๆพุ่นละแต่ อาศัยอยู่ในวัดพุ่นค่ะ <laughs> ก็เป็นกลุ่มใหญ่มาใหญ่มา ปันใหญ่มาเท่าซุมื้อนี่ก็ มีผู้ใหญ่ผู้หยังรองลงมาผู้ใหญ่ผู้เพิ่นก็พาเฮ็ดพาหยัง
ขั้นตอนแรกคือใบหม่อนการเลี้ยงต้องเตรียม ปลูกหม่อน ค่ะปลูกใบหม่อน ให้ต้มไม้กิน <laughs> ขั้นตอนแรก
เตรียมกระด้งกระจอ
จอเนาะ มันก็ จะมี
มีกี่มีหยังข้อยจะกวักไม้ขึ้นแหล้ว
มีบ้านเฮาเอิ้นพวงสาว
เออ พวงสาว
แล้วก็ไม้หืบแล้วก็หม้อบ้านเฮาเอิ้นหม้อหลอกเนาะ
หมอหลอก
หม้อหลอกที่สาวไหม
เออ ได้
มัน เขาสาวอยู่นั่นเลย
นี่คือสาวอยู่นี่ล่ะ
สาว
ครั้งแรกมันจะเป็นพวกเป็นไข่ก่อน ก็เรื่อยๆมาก็โตมาโตมาก็ สุดท้ายก็เป็นไหมพอเป็นไหมเป็นดักแด้ ก็เป็นเส้นไหม
มันจะมีขั้นตอนการไข่ เป็นผีเสื้อนะ ออกจากตัวนี้
อ๋อพอออกจากตัวนี้ใช่ไหม
ออกจากตัวนี้จะเป็นผีเสื้อนะครับ ผีเสื้อเราจะเป็นไข่ออกมาแล้วจะเป็นตัวนี้ตัวเล็ก
ถ้าเราไม่นำไปมันก็จะเป็นตัวหนอนเนี่ยมันเป็นหน้าตา <coughs> เป็นผีเสื้อออกมา
ๆคล้ายผีเสื้อ จะบินไม่ได้
มันก็กลายเป็นตัวผีเสื้อบินได้
แต่ว่าเราเอามาทำเป็นไหมก่อน
เป็นไม้ก่อนมันก็เลย
พอเป็นผีเสื้อแล้วก็จะ จับผสมกัน จะเป็นตัวผู้ตัวเมีย
ก็หมุนเวียนกันไป
หมุนเวียนกันไปแต่ว่าผีเสื้อดักแด้นี้จะบินไม่ได้
ก็มาสาว ครั้งแรก เวลาสาวครั้งแรกมันก็จะออกมาเป็น อย่างนี้ แล้วก็มันจะได้เส้นไหมใหญ่ ไหมที่หนึ่ง แล้วก็จะมาทอเป็นเส้นเล็กเป็นไหมที่สอง เส้นเล็ก พอ เป็นสาวเป็นเส้นไหมก็จะเอามา ย้อมต่อ
ฟอก
ก็จะเป็นมาฟอกให้เป็นสี
ก่อน แล้วฟอก แล้วก็ไปตีเกลียวแล้วก็มาทำ
สีขาว
เฮ็ดสีได้สีได้ถึงยอมสี
แล้วก็จะมาทำเป็น
เนี่ยค่ะ
พอเป็นผ้าจะเป็นผ้าแล้วก็
เป็นลายนั้นลายนี่
เป็นขั้นตอนก็มัดหมี่
ใส่ดัง ละลายกับน้ำร้อนเราก็เอาไหมลง มันก็ฟอกมาเป็นสีขาว เราก็ไปล้างน้ำให้มันสะอาด2-3น้ำเราก็ไปผึ่งไว้ในที่ร่ม มันแห้ง เราก็เอามา บ้านเราเอิ้นว่าแกงเนาะมาใส่หลาแกงให้มันกลม
แล้วการที่มันได้สีต่างกันนี่มันต่างกันยังไงครับการที่เราทำให้มันสีคนละสี
สีต่างกันเราต้องย้อมเราเอาสีขาวสีเราลงสี สีต่างกันคือสีย้อมย้อมมันสิเอามาทำเป็นผ้านะเป็นผ้า ตัวนี้มันสีธรรมชาติสีต่างกันฟอกแล้วเราสิใส่เราก็สิย้อมสี เรามักสี ชมพูสีฟ้าสีหยังก็แล้วแต่เราสิใส่ให้มันออกแตกต่างกันสี นี่ล่ะจะกลายเป็นสีขาวเราก็มาฟอกเป็นสี ธรรมชาติสีเหลืองสีหยังก็ตาม การฟอกให้มันขาวเราก็ เอาไปแกงให้มันกลมแม่นบ่มันสิฟูแบบนี้นะนี่ล่ะตัวฟอกแล้วนี่ ตัวฟอกแล้วตัวนี้ตัวเฮาแกงใส่หลาแล้วนี่ตัวนี้แกงใส่หลาแล้ว หลังจากเฮาฟอกเฮาอันแกงแล้วนะตัวนั้นล่ะเฮาสิมาฟอกมาคนนะมันสิมีเครื่องคนมีเฮา สิมัดมี
แล้วที่ลายๆนี่ทำยังไง
ลายเฮาสิมัด
มันมี
มี การมัดมันแล้วก็ลงสี เป็นลายนะ ลงลาย ลงสีพื้นแล้วก็ลงสีลาย ลายของไหมของผ้าไหมนะเฮามักเป็นลาย ดอก ลายหยัง ลายวง เฮาก็มัดเอาแบบมีบักจักวงหน่อยเฮาก็มัดเอานะ แล้วแต่คนที่จะมักลาย
จี ตัวนี้ฟืม ตัวนี้ก็สวย กระโหลดไหมไหม ไหมเป็นก่อน แต่ว่าเว้านำบ้านเฮาเขาก็เอิ้นไหม
แกงไหม
ในแกงไหม ตัวนี้เขาก็เอิ้นจอ ใส่ผักหลอก นี่สีนี่ก็พื้นหนึ่งนี่ที่2 เมตรน่ะนะ สีตัวนี้ก็2 เมตรนี่สีตัวนี้นี่ก็นี่เพียงนี่ก็2 เมตรนี่เพียงปูนแต้มอยู่นี่
กินละ2 เมตร
เพราะว่าคันมันหอดนี่เฮาก็แทกไป2 เมตรเฮาก็ทอพื้นใหม่จังซี่นะบัดเวลามันเสร็จเฮาก็ปาดเป็นผืน
ลวดลายคนละสี
เป็นลายเป็นผืนของไผ
ใช้เวลาทอให้นานแค่ไหน
คันบ่ได้ทำงานอื่นก็2 มื้อ 2 วัน คันแม่นมัดหมี่แล้วเด้ แต่มาทอซื่อๆนี่ 2 วัน ทอแทบซุบ้าน
มีบ้านละเครื่อง
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เวลาทอแล้วก็เอาไปรวมกลุ่มกันขาย คันเวลามีงานมีหยัง
มีหยังก็ไปรวมกันตลาด
ก็ทออยู่บ้านไผบ้านมันจังซี้